สวัสดีครับ ที่นี่อิสราเอล วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาชมข้าวบาเล่ที่กำลังจะสุกกันนะครับ ข้าวบาเล่ไม่ได้มีความสวยงามเท่านั้นนะครับ ยังเป็นธัญพืชที่นำไปเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชมข้าวบาเล่กันเลยนะครับ นี่ก็คือข้าวบาเล่ที่กำลังรอจะเก็บเกี่ยวนะครับ เมล็ดเต็มรวงอย่างแบบนี้เลยนะครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับ ข้าวบาเล่เป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการและมีโปรตีนไฟเบอร์ให้แก่สัตว์เลี้ยงนะครับ เช่นวัวและหมูและไก่นะครับ ข้าวบาเล่ถือเป็นแหล่งอาหารสำหรับสัตว์นะครับที่ยอดเยี่ยมและย่อยง่ายนะครับ และเพิ่มน้ำหนักให้แก่สัตว์ได้ดีนะครับ เกษตรกรนิยมใช้ข้าวบาเล่เป็นอาหารเสริมให้กับวัวนมนะครับ เพื่อให้มีคุณภาพน้ำนมที่ดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมข้าวบาเล่ที่กำลังจะสุกนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็เกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ข้าวบาเล่